สวนของคุณยายนะครับ สวนคุณยายมีต้นไม้นานาพันธุ์เดี๋ยวไปไปพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ชัตเตอร์ก่อนหนึ่งนับก่อนหนึ่งสองสามชัตเตอร์ เอานับก่อน นับไม่พอนับไม่พอเดี๋ยวพ่อจะเริ่ม
โอเคอยากเยี่ย
เอา นับนับก่อน
โอเคดึง
สวัสดี เอฟ ซี น้องชานนท์ทุกท่านนะครับ วันนี้น้องชานนท์จะพา เอฟ ซี มาเที่ยวชมบ้านยายหม่อน ซึ่งปลูกผักไว้หลายชนิดครับ ไปดูชนิดแรกเลยครับ นี่คือดอกอะไรครับ
ดอกอัตวัน
ดอกทานตะวันไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นมุกนะครับ อันนี้คือดอกดาวเรืองใช่ไหมครับโอ้ถูกต้องครับ
ใช่
อันนี้ครับ นี่ต้นอะไรครับนี่
ดอก
นี่ต้นต้น แมงคามใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่ใช่ครับ ต้นแมงลักครับนี่ครับต้นแมงลัก
นมมันจี้เนี่ย
ถ่ายกล้องถ่ายกล้องใส่นี่ด้วยกล้อง
อาชี
จะนน
อา
จะนนก็เล่นมุกเลยเล่นมุกไปเรื่อยเดี๋ยวก็ ถ่าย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 เอาถ่ายถ่าย
บ้า
ทำไมไม่ถ่ายดีเดี๋ยวดีพ่อพาถ่ายพ่อลงยูทูบ
โอเคทาขี้อยากอยากอึดอะอึ
ถ่ายพ่อพาลง ยูทูบ อีกแล้ว
ไม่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 
ลง ยูทูบ ให้ยายวานดู
ไม่
ลงไม่ได้วานดูสิ
โอเค